กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของรายการนะครับและคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทุกช่องทางนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางกล่องเคเบิลกล่องดาวเทียมกล่อง
ค่ะ
IPTV แล้วก็โซเชียลมีเดีย
อืม
YouTube Live Facebook Live รวมไปถึงทักทายคุณผู้ชมที่รับชมย้อนหลังด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขวันนี้มาแล้ว
มาแล้วเหรอ ขอให้
ไม่อยากอ่านเลยอะ 14,575 รายนะครับ เสียชีวิต
ค่ะ
114 ราย เน้นย้ำนะการ์ดอย่าตกดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ดีนะครับ เดี๋ยวไปประเด็นข่าวก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาทักทายคุณผู้ชมที่ส่งข้อความใน Facebook Live กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะไปดู <laughs> หายใจไม่ออกเลยคุณผู้ชม
ครับ
ไปดูเรื่องของชุดตรวจ ATK เรื่องของว่าถ้าเกิดสมมติตรวจแล้วเจอจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะอยากให้คุณจดหมายเลขหรือว่าเดี๋ยวถ้าเราบอกไปเนี่ยให้แอดไลน์เอาไว้เลยนะเผื่อว่าคนรู้จักของคุณหรือใครก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาต้องการรอเตียงแล้วคุณพอจะสามารถติดต่อหน่วยงานหรือประสานหน่วยงานไหนให้ได้นะคะเรื่องนี้นายแพทย์สมศักดิ์
ครับ
อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ค่ะพูดถึงกรณีข้อเรียกร้องนะคะว่าไม่ควรเรียกหาผลตรวจโควิดด้วย RT-PCR หากผลตรวจโดยชุด Antigen Test Kit บอกว่าเป็นบวกนะคะ คุณหมอบอกอย่างนี้ถ้าใช้ชุดตรวจ ATK แล้วผลเป็นบวกถ้าไม่มีอาการหรืออาการเล็กน้อยเนี่ยให้กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องตรวจ RT-PCR ซ้ำแต่คนที่อยู่บ้านไม่ได้ ต้องดูแลรักษาที่ชุมชนหรือว่ากรณีจะต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลอันนี้จำเป็นต้องตรวจ RT-PCR ซ้ำค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ย ATK ผลมันลวงผลบวกลวงก็มีก็ดูไม่ต้อง RT-PCR ก็ได้ขออภัยไม่ต้อง Antigen Test Kit ก็ได้ RT-PCR ผลลวงก็มีเช่นเดียวกันถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องตรวจซ้ำ
ครับ
เพื่อป้องกันว่าคนนั้นอาจจะไม่ได้ติดเชื้อจริงๆหรือถ้าติดเชื้อจริงๆเนี่ยจะได้แยก แต่ปัญหาคือหาที่ตรวจไม่ได้นั่นเองนะคะ คุณหมอบอกว่าตอนนี้ทำอยู่ที่อาคารนิมิบุตรค่ะในการ swab ทำ RT-PCR แรกรับแล้วก็ส่งต่ออยากให้เปิดแบบนี้มากขึ้นอยากให้เปิดเพิ่มที่บางขุนเทียนด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีมติตั้งแต่พฤษภาคมแล้วนะคะแต่กทม.บอกว่าไม่พร้อมถ้าพร้อมก็จะทำตรงนี้ได้แล้วก็จะมีจุดเพิ่มรับคนไข้ได้มากขึ้นด้วยก็ถามว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมเอาศูนย์พักคอยมาทำสวอปได้ไหมก็ยังไม่พร้อมเพราะทำโดยชุมชนถ้ามีเปิดเนี่ยเขาเล็งไว้ที่บางขุนเทียนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยยกระดับว่ากันอีกทีหนึ่งทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ากรณีที่ตอนนี้มันมีแล้วนะคะแล้วเยอะด้วยที่มีคนเสียชีวิตตามบ้านเนี่ยจะทำยังไง เราก็ทำให้บางคนเขาแบบว่าโอ้โหถ้าอยู่บ้าน Home Isolation เขาก็กังวลนะคะคุณหมอสมศักดิ์บอกว่าอันดับแรกต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะแต่ต้องเรียนตรงๆว่าคนกลุ่มนี้ ยังไม่ได้มีการนำเข้าสู่ระบบการดูแลตัวเองที่บ้าน และไม่พบว่ามีการเข้าสู่ระบบจากการติดตามระบบการประสานงานของสายด่วน 1668 เนี่ยเขาเคลียร์ผู้ป่วยวันต่อวันก็เลยยังไม่ทราบนะคะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าบางรายเนี่ยยังไม่ได้มีการประสานเข้ามาเพราะฉะนั้นหากผู้ป่วยมีปัญหา คุณผู้ชมอาจจะจดไปแล้วแต่จดอีกรอบหนึ่งนะคะ 1330 1668 หรือเข้าไปที่ LINE ค่ะ แล้วพิมพ์ search หา @1668.reg เขาจะขึ้นมาเลยค่ะพอคุณผู้ชม add ไปปุ๊บเนี่ยมันเป็น Official Line ถ้าเกิดคุณเจอหรือใครเป็นหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเขาจะให้คุณกรอกข้อมูลเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อมาอีกทีนึง ตอนนี้เท่าที่รายงานมาเนี่ยตั้งโรงพยาบาลเสมือนจริงไว้ที่กรมการแพทย์ มีทีมงานของกรมร่วมกับภาคประชาสังคม เพื่อรองรับเคสที่มีปัญหาเรื่องเตียงรองรับไอ้เจ้า Vital Hospital นี่แหละที่แม่ดิฉันไปช่วย สอบถามข้อมูลว่าใครอยากจะเข้าร่วมโครงการตรงนี้บ้างของกรมการแพทย์ตรงนี้นะคะ
ครับ อืม
เตียง ICU ไม่เพียงพอ ผู้ป่วยใหม่มีความต้องการใช้เตียง ICU ประมาณ 3% 1 คนเนี่ยนอนเตียง ICU นานประมาณ 20 วัน และจากตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นรอบหนึ่งเนี่ยเราต้องการเตียง ICU เท่าไหร่รู้ไหม 1,800 เตียง
ครับ
ไม่พอค่ะ ตอนนี้เต็มที่แล้วเนี่ย700ถึง800 เตียง ที่เหลือเนี่ยมันต้องหาอยู่นะคะ ซึ่งการที่มีผู้ป่วยเกินพันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจริง ๆ ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่มีระบบดูแลตัวเองที่บ้าน เฉพาะรายงานที่โรงพยาบาลราชวิถีทำร่วมกับกรมการแพทย์ พบว่าไม่ถึง 10% ที่มีอาการเปลี่ยนแปลงต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากตอนที่เริ่มทำเนี่ยจะมีการคัดกรองเบื้องต้นว่าคุณรักษาตัวที่บ้านได้ไหม ปัจจุบันเนี่ยทางกรมการแพทย์ ทำไปแล้ว 1,500 รายค่ะ ยังมีโรงเรียนแพทย์และกทมอีกก็น่าจะเป็นหลายพันราย ตอนนี้กำลังชวนโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็คลินิกชุมชนอบอุ่นทำ home isolation เพิ่มนะคะ แล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าจะมีระบบติดตามด้วย ตอนนี้กำลังจะเพิ่ม Hospital ค่ะ รองรับผู้ป่วยสีเหลือง เมื่อ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ มีการชี้แจงกับโรงพยาบาลเอกชนหมดแล้วว่าอยากจะเปลี่ยน Hospital ตอนนี้สีเขียวเอาไม่อยู่แล้วขอเป็นสีเหลืองเลยก็แล้วกัน มีอยู่ 20,000 เตียง ถ้าแปลง 10% จะได้ 2,000 เตียง 20% จะได้ 4,000 เตียง เอามาดูแลผู้ป่วยสีเหลือง มีเครื่องผลิตออกซิเจน เอาคนไข้สีเหลืองอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นจะเหลือปัญหาก็คือเตียงสำหรับผู้ป่วยสีแดง แต่ได้ข่าวว่าทหารจะเปิดโรงพยาบาลสนาม ตรงนี้ก็น่าจะช่วยดูแลผู้ป่วยสีแดงได้มากขึ้นนะคะ
ครับก็จะวนกลับไปปัญหาเดิมนะเราพยายามขยายเรื่องของสถานที่กับอุปกรณ์ได้แต่กำลังคนนี่แหละก็หนักหนามากนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการให้ยาการอะไรการติดตามดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยด้วยนะคะ
อืม ใช่ แล้วบรรดาบุคลากรทางการแพทย์เองเป็นผู้เสี่ยงสูงหลายครั้งที่พบว่าติดเชื้อก็กักกันไปเป็นร้อยๆคนในหลายโรงพยาบาลนี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับ
เหนื่อย ใช่ ใช่ ค่ะ
ไปดูประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลมีการออกมาไลฟ์ อ้างว่าคุณหมอบีบให้ย้ายออกจากโรงพยาบาลทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังอาการหนักอยู่เลยแล้วก็บอกสาเหตุสำคัญเป็นเพราะตัวเองไม่ปฏิบัติตามกฎของโรงพยาบาลก็คือมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับอะไรต่างๆนะและที่หนักไปกว่านั้นก็คือบรรดาแฟนคลับคุณณวัฒน์เองเนี่ยมีการไปเปิดเผยชื่อคุณหมอที่น่าจะเป็นคู่กรณี
อืม ค่ะ
จนชาวเน็ตเอาทัวร์ไปลงคุณหมอเดือดร้อนกันไปหมดนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณหมอธเรศ กลับในรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพออกมาชี้แจงบอกว่า ผู้ประกอบกิจการสถานพยาบาลดังกล่าวมีการชี้แจงข้อมูลเบื้องต้นว่าในส่วนคุณณวัฒน์นั้นทางโรงพยาบาลมีการประเมินแล้วว่าเป็นผู้ป่วยที่อาการพ้นวิกฤตอยู่ในระยะพักฟื้นจึงดำเนินการให้ผู้ป่วยนั้นไปพักฟื้นที่สถานพยาบาลชั่วคราวหรือว่า Hospital หรือกลับบ้านเพื่อไปรับการรักษาต่อเนื่องด้วยวิธีการกักตัวที่บ้านตามแนวทางการรักษาแบบ Step Down Care ซึ่งใช้กับทุกคนนะอันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับ
อืม
ทำได้ด้วยความสมัครใจของผู้ป่วยเพื่อจัดเตียงให้กับผู้ป่วยโควิด -19 รายอื่นที่มีความจำเป็นต้องใช้เตียงรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่าและเมื่อผู้ป่วยเข้าพักที่ Hospital หรือว่ากลับไปพักที่บ้านแล้วสถานพยาบาลเองจะมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดผ่านระบบวิดีโอคอลหรือว่า teleconference มีอุปกรณ์วัดไข้และออกซิเจนส่งให้มีช่องทางติดต่อกรณีฉุกเฉินหากมีอาการทรุดก็จะกลับมารักษาที่สถานพยาบาลต่อโดยทันที กรณีคุณณวัฒน์ครองเตียงไปแล้ว 22 วัน
ค่ะ
แพทย์มีการประเมินแล้วว่าอาการดีขึ้นกลับไปรักษาตัวที่บ้านมีการแจ้งให้ผู้ป่วยทราบแต่อาจจะด้วยการสื่อสารคลาดเคลื่อนระหว่างผู้ป่วยและแพทย์หรือไม่จึงทำให้คุณณวัฒน์เกิดความเข้าใจผิดว่าทางโรงพยาบาลให้ออกทั้งที่อยู่ระหว่างการรักษาแพทย์มีการพูดคุยทำความเข้าใจแล้วขั้นตอนดังกล่าวเป็นกระบวนการรักษาตามแนวทาง Step Down Care ที่ใช้กับทุกรายไม่ได้เลือกปฏิบัติรวมทั้งขณะนี้คุณณวัฒน์เองก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลโดยทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่ติดต่อขอข้อมูลจากคุณณวัฒน์เพื่อทำความเข้าใจต่อไปนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตาม
อืม
คุณหมอณธเรศพยายามอธิบายเชื่อไหมก็ไม่เชื่อกัน สุดท้ายไม่รู้ว่ามาจากไหนแหละแต่คลิปการสนทนา ระหว่างคุณณวัฒน์กับคุณหมอเสียงคล้ายหรือไม่หรือเป็นตัวจริงหรือไม่ไม่ทราบนะรอเจ้าตัวชี้แจงแล้วกันท่าทีเนี่ยคนละเรื่องกับในไลฟ์เลย ไปฟังบางช่วงบางตอนแล้วกัน
ค่ะ
วิชัยนะครับ
ครับผม
ผมเป็นรองผู้อำนวยการนะครับ
ครับ
คุณณวัฒน์ครับผมมีเรื่อง จะขอความร่วมมือจากคุณณวัฒน์นะครับ
ครับ
เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ภายนอกครับคนไข้รอเข้า โรงพยาบาลเยอะนะครับ
ครับ
คุณณวัฒน์ก็อยู่จนครบแล้วก็ทางแพทย์ก็ลงความเห็นแล้วว่าคุณณวัฒน์สามารถดูแลเองได้แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ ขอคุณณวัฒน์นะครับว่า เราจะขอเตียงให้กับคนไข้รายอื่น นะครับ
แต่ว่าอาการผมยังไม่ดีครับพอสมควรครับ
แพทย์ลงความเห็นแล้วครับ ว่าคุณสามารถกลับได้ครับคนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาล ก็ไม่ได้ ต้องมีความแข็งแรงครบ
ทีนี้ที่บ้านผมยังติดโควิดทั้งหลังไม่มีใครดูแลครับ
100%
อยู่ที่นี่หมดเลยครับ ผมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ นายแพทย์วิชัยขอนามสกุลผมนิดครับ
ทวีวรเดชครับ
ได้ครับ
ครับ
ผมไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้ครับ
คุณณวัฒน์ครับถ้าอย่างนั้นคุณต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
หมายความว่ายังไงครับ
คุณต้องปฏิบัติตาม คนไข้ทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับเพื่อเราจะได้ดูอาการนะครับ
ไม่ปัญหาคือผมไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าหนึ่งคนอยู่
เนื่องจาก
<coughs> ที่โมเวนพิกคนรับใช้อยู่ที่บาซามีแค่นี้ครับ มีแต่หมาครับแมวอยู่ตามลำพังครับ
ครับคนรับใช้คนเดี๋ยวผมจะถามให้ครับว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่ครบหรือยังครับ
ยังครับเขาแจ้งมาให้กลับ23ครับ
งั้นระหว่างนี้คุณณวัฒน์จะต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อการดูอาการนะครับคุณบอกว่าอาการคุณยังไม่ดีขึ้นอ่ะ
ก็พยาบาลเข้ามาตลอดเวลาไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ได้ตลอดเวลาครับพยาบาลเราจะเข้าเป็นเวลาครับ
แล้วแต่ครับเห็นแล้วแต่แพทย์เห็นสมควร มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
มีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้รายอื่นครับ ถ้าคุณแข็งแรงดีผมก็ คุณจะใช้สิทธิ์ว่าไม่มีคนอยู่บ้านไม่ได้ครับเพราะคนทุกคนก็ มีสภาวะอย่างนี้แหละครับ
ได้ครับ
ได้ครับคือ
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่ายังไงครับเพราะว่า
หมายความว่าเราจะดิชาร์จคุณเพราะคุณ อยู่ครบแล้วแล้วก็แพทย์ลงความเห็นแล้วว่าคุณกลับได้ครับ
หมายถึงกลับวันไหนครับ
พรุ่งนี้ ให้เวลาเตรียมตัวครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอรบกวน ทำหนังสือให้ผมหน่อยนะครับ
ทำหนังสือแจ้งว่าอะไรครับ
แจ้งอย่างที่แจ้งผมทางนี้ครับผมต้องการเป็นเอกสารครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวจะให้ทางแพทย์เซ็นด้วยนะครับครับ
ได้ครับยินดีครับ
ครับครับแล้วคุณณวัฒน์ก็เปิดกล้องด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ งั้นสักครู่นะครับเพราะผมกำลังทำความสะอาดตัวเองอยู่ครับ
ครับครับ
ครับ
อ่ะสองส่วนที่ต้องทำความเข้าใจนะครับเรื่องกล้องที่คุณหมอบอกให้เปิดเนี่ยคนโดยปกติแล้วการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด
อืม
-19 เขาจะมีกล้องวงจรปิด
ค่ะ
เพื่อจะได้ติดตามอาการใกล้ชิดโดยเฉพาะยิ่งในรายที่เป็นผู้ป่วยอาการหนัก
ถูก
แต่ว่าคุณณวัฒน์คงจะไม่ได้เปิดอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าไปปิดเองหรือยังไง
ได้เหรอ ได้เหรอคุณ
ส่วนที่2ก็คืออย่างที่เราทราบตอนนี้เราขาดแคลนเตียงผู้ป่วยหนัก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวทางการรักษาทั่วประเทศก็คือลดระยะเวลาอยู่ในโรงพยาบาลลงจากเมื่อก่อนอาจจะต้องอยู่14วัน
ใช่ ค่ะ
แล้วค่อยปล่อยออกไปรักษาที่บ้านจนครบเดือนตอนนี้ไม่ใช่อาจจะถ้าดีขึ้นแล้ว10วันเขาก็ให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้ว
ค่ะ คำว่าพักฟื้นที่บ้านคือว่ามีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลคอย
ใช่
follow อาการคุณ ถ้าอาการไม่ดีเนี่ยคุณกลับเข้ามาอีกได้ไม่มีปัญหา
อืม
ยกกรณีตัวอย่างเช่นอาต้อยเศรษฐาเป็นต้นอาต้อยน่ะนอนไม่ครบ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ไม่ครบ 14
14 วันเพราะอาต้อยบอกว่า คิดว่าตัวเองโอเคแล้ว แล้วก็บวกความเห็นคุณหมอ
ก็ออกเลย
บวกกับ
ใช่
อันดับแรก ความเห็นคุณหมอต้องมาเป็นอันดับแรก ถ้าเราเก่งกว่าคุณหมอเราไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆ ต้องฟังคุณหมอ ถ้าคุณคืออย่าคิดว่าเอ๊ะคุณหมอจะแกล้งเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ค่ะดิฉันเชื่อว่าไม่มีคุณหมอคนไหนที่จะแบบว่าเอ๊ะเห็นคุณยังไม่ดีขึ้นแล้วคุณออกจากโรงพยาบาลหรอก ทีนี้เขาดูแล้วว่าคุณน่าจะแข็งแรงพอที่จะดูแลตัวเองได้
ครับ
ยังมีคนที่อาการแย่กว่าคุณณวัฒน์อีกมากอะค่ะ ที่ยังรอเตียง รอออกซิเจน รอเข้าไปนอนที่ห้อง ICU อะคุณ
คือถ้ากลับบ้านไม่ได้ไม่มีคนดูแล
Hospital เขาส่งไป
ก็คุยกันในเรื่องของเงื่อนไขอื่นๆจะไป Hospital ได้ไหมอะไรอย่างไร
แล้ว Hospital ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลส่งไป คุณไม่ได้เลือก Hospital เองเนี่ย
ใช่
ก็ฟรี
เขาจะโคกับโรงพยาบาลอยู่
ก็ฟรี แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเลือกว่าเราอยากจะไปอยู่ Hospital นี้
จะอยู่หรู
ตามสภาพของเรา คุณก็ต้องจ่ายออกตรงนี้เอง
ครับประเด็นคือในคลิปเสียงเนี่ยถ้าเป็นของจริงก็คุยกันดูพอจะเข้าใจกันอยู่นะ
คือก็
ถึงจะมีกระแสน้ำเสียงแสดงความวิตกกังวลหรือไม่พอใจอยู่บ้าง แต่พอหลังจากเหตุการณ์นี้
ค่ะ
คุณณวัฒน์ไปไลฟ์โอ้โห
แปลว่าอันนี้คือก่
เป็นอีกภาพเลย
อนที่แกจะให้ทัวร์ไปลง
ใช่
คุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าในคลิปมีการเอ่ยชื่อ แกถามชื่อนี่
ใช่ ใช่ถามชื่อถามนามสกุล แล้วคนในไลฟ์นี่รุนแรงมากเลยนะเอาที่รองปัสสาวะมาโชว์อะไรอย่างไร
แกลบไปละคลิปนั้นลบไปละ น้ำก็ลบไปละ มิสแกรนด์น่ะ ก็ลบไปละ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะมีความคืบหน้ากรณีนี้อย่างไรเพราะว่าก็ต้องบอกว่าหลายคนบอกโป๊ะแตกหรือเปล่านี่แหละ
อือฮึ คือ
คือใจเข้าใจเราอะสถานการณ์เราเป็นผู้ป่วยเองเราก็อยากอยู่ใกล้มือหมอ่
ใช
แต่มันก็จะต้องเข้าใจเหตุผลของทุกฝ่ายด้วย
คือจะบอกว่าคนที่แบบเฉียดความตายมาแล้วก็อยู่ในใช้คำนี้ไม่ผิดเลยนะคะ คนที่เฉียดมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยถ้าหมอช่วยเราไม่ทันหรือถ้าเกิดเราเป็นอะไร
ครับ
หรือถ้าเราเคยเป็นอย่างที่เราเป็นหนักมาอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง
ครับ
เราเข้าใจได้เลยค่ะ เข้าใจได้โดยบริสุทธิ์ใจเลย แต่ทีนี้ถ้าจะอยู่ร่วมกัน คุณก็ต้องอยู่ในข้อปฏิบัติของโรงพยาบาลด้วย
ครับ
คุณไม่สามารถจะมีสิทธิพิเศษเหนือคนไข้อื่นๆได้
คือมีสิทธิ์จิตตกได้แต่ก็ต้องมีวิธีการมีทางออกที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าพอไม่พอใจแล้วไปเรียกทัวร์ลงคนอื่นเนี่ย
แล้วที่สำคัญคือเชื่อดุลพินิจของหมอเถอะค่ะ ถ้าหมอมั่นใจแล้วว่าอาการแบบนี้คุณสามารถดูแลตัวเอง แบบที่มีเจ้าหน้าที่เขาไป follow คุณได้เนี่ย
ครับ
ยังมีคนที่หนักกว่าคุณอีกนะคะ
อีกกรณีหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องทำความเข้าใจกันเช่นเดียวกันนะการแสดงออกทางความเห็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยเหมือนกันหมดแต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่
ใช่ใช่ กฎหมายกำหนด
ไม่ละเมิดกฎหมาย
ถูกต้อง เมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากที่มีข่าวก่อนหน้านะคะ ว่ามิลลิแรปเปอร์สาวนะคะ หรือว่าดนุภาคณาธีรกุลค่ะ พร้อมทนายความเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ ที่สน.นางเลิ้งค่ะ หลังจากที่นายอภิวัฒน์ขันทอง เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะ แล้วก็เป็นทนายความของพลเอกประยุทธ์ด้วย เข้าแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งนะคะ ข้อหาคือหมิ่นประมาทดูหมิ่นด้วยการโฆษณาค่ะ มิลลิไปเมื่อวานนี้มีกองเชียร์ไปให้กำลังใจด้วยนะคะไปเปิดเพลงมิลลิไปร้องเพลงกันนะซึ่ง กรณีที่เขาใช้ตอนนี้คือตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงคำว่า call out call out กันนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเข้าใจความหมายกันถูกหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันก็แล้วกัน
อืม
11:40 น.ค่ะดำเนินการอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยมิลลิขึ้นรถส่วนตัวเดินทางกลับทันทีไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่ประการใดนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางด้านนายสุชัยวุฒิสวนชาวกล้วยที่ปรึกษากฎหมายพรรคไทยสร้างไทยเปิดเผยค่ะว่ามิลลิรับสารภาพนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ข้อความดังกล่าวจริงตำรวจจึงมีการเปรียบเทียบปรับคือเจ้าตัวรับสารภาพเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบปรับก็จบกันไม่ได้มีการนำส่งฟ้องศาลแต่ประการใดคือที่เมื่อวานนี้มีการพูดถึงกันเยอะแล้วก็มีคนถามกันเยอะว่าแกโดนเรื่องอะไรแกไปโพสต์อะไรทำไมมีคนโดนขึ้นมา
ครับ อืม
คือเขาไปดูว่าน้องเนี่ยโพสต์เมื่อ27 28 มิถุนายน ด้วยข้อความหรือข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็เห็นแล้วล่ะเราคงไม่สามารถถ้ายังไม่ได้เซ็นเซอร์เนี่ยเราขึ้นเอาออกอากาศไม่ได้นะคะ ก็ปรากฏว่าอย่างนี้ยืนยันว่าโพสต์จริงแต่ไอตอนโพสต์เนี่ยน้องบอกว่าไม่ได้เจาะจงถึงบุคลากรหรือบุคคลใดนะ การโพสต์แสดงความคิดเห็นทำได้ตามสิทธิพื้นฐานแต่กรณีของดนุภาเนี่ยผู้กล่าวหามองว่ามีการโพสต์ข้อความบน TWITTER ส่วนตัวแล้วก็ใช้คำหยาบคายในการแสดงความคิดเห็นนะคะในการทำงานของรัฐบาลในสถานการณ์โควิดในโพสต์ดังกล่าวจึงเข้าข่ายดูหมิ่นโดยการโฆษณาการมารายงานตัวตามหมายเรียกไม่เกี่ยวข้องกับกรณีที่สนธิยานสวัสดีเนี่ยจะไปยื่นเรื่องกับบชน.ให้ตรวจสอบการ call out ของดารานักร้องอันนี้แยกต่างหากนะคะแต่อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ ดนุภาก็จะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองต่อไปนะคะแต่น้องก็บอกแล้วแหละว่าก็คือจะไม่ทำคือว่าจะพูดง่ายๆคือจะไม่ใช้คำพูดในลักษณะนี้อีก
อาใช่ๆ
ให้การแสดงความคิดเห็นเต็มที่เลยค่ะทำได้หมดเลยแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายด้วยเมื่อวานนี้หนึ่งกลุ่มที่ไปให้กำลังใจก็คือกลุ่มทะลุฟ้าและไผ่ดาวดินนะคะ เดินทางไปแล้วก็มีการเปิดเครื่องขยายเสียงด้วยแล้วก็เปิดเพลงน้องด้วยนะคะแล้วก็มีข้อความบอกพักก่อนตำรวจ save มิลลิก็เกิดความวุ่นวายเล็กน้อยค่ะเจ้าหน้าที่ให้ปลดป้ายลงแต่ทั้งกลุ่ม มวลชนบอกว่าทำได้เพราะว่าสถานที่นี้เป็นของประชาชนเจ้าหน้าที่ก็อ้าวเต็มที่ก็เปิดเพลงแล้วก็เต้นกันเต็มที่ไปไทยบอกวันนี้เดินทางมาให้กำลังใจดนุภาที่ถูกเชิญมาเพราะว่าออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองประโยคนี้นะตนมองว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้โดยที่ไม่ถูกแจ้งความไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือดำเนินคดีเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลยเพราะเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทำให้ประชาชนไม่มีความมั่นคงไม่มีความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือคนมีชื่อเสียงก็สามารถออกมาพูดหรือขับไล่รัฐบาลได้โดยที่ไม่ถูกปิดปาก ไผ่พูดไม่หมดไผ่นี่คือเป็นนักศึกษากฎหมายนะ
อืม
แล้วไผ่ก็เคยไปช่วยพี่น้องที่วังสะพุงเพราะว่าพี่น้องเหล่านั้นบางทีเนี่ยเขาไม่รู้ข้อกฎหมาย
ครับ ใช่
บอกเลยว่าถ้า call out หรือว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นเรียกร้องวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิการทำงานของรัฐบาลถามว่ามีมิลลิคนเดียวหรือเปล่าที่ออกมาไม่ใช่นะคะดาราเป็น10เป็นร้อยบุคคลธรรมดาทั่วไป ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนั้นเรียกว่าออกมา call out ทั้งนั้นแต่ทำไมคนเหล่านั้นไม่โดนข้อหา ให้กลับไปดูให้ดีว่าเพราะอะไรถึงโดนคนอื่นเขาออกมาตั้งเยอะเขาไม่โดนทำไมมิลลิถึงโดนใช้กฎหมายปิดปากหรือเปล่า
ครับ ครับ
ถ้าไผ่จะย้อนกลับไปดูมิลลิเนี่ยเขาโพสต์ไว้ดิฉันไม่สามารถอ่านออกอากาศได้นะคะ27 มิถุนา ตอนนั้นมิลลิโพสต์ถึงสถานการณ์ที่มีการประกาศเรื่องของการจะ ปิดสถานที่ปิดแคมป์
28 มิถุนาคือปิดแคมป์คนงาน
ถูกต้องแต่ว่าประกาศมันออกมา 27 ตอนกลางคืนใช่ไหมคะแล้วก็น้องใช้คำหยาบคายที่เราไม่สามารถอ่านออกอากาศได้ตรงนี้แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่เขามองว่าคุณใช้คำหยาบแบบนี้มันเป็นการหมิ่นประมาทคนอื่น
ใช่ ครับ ข้อหาที่โดนคือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะ ตาวิชัยรองผบชน.ในฐานะโฆษกบชน.เนี่ยก็พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พูดไปถึงกรณีของคุณสนธิยาสวัสดีที่มายื่นเรื่องต่อผบชน.ให้ติดตามกำกับดูแลกรณีดารานักร้องผู้มีชื่อเสียงออกมาแสดงความคิดเห็นนะ
ค่ะ
ทางโฆษกบชน.อธิบายแบบนี้เรื่องของการออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วผิดกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นความผิดฐานดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเป็นความผิดส่วนตัว มีผู้เสียหายที่เป็นเจ้าทุกข์มาร้องทุกข์ดำเนินคดีอย่างกรณีมิลลิก็คือมีการมอบหมายโดยท่านโดยทางคณะทำงานท่านนายกเนี่ยเป็นคนมาแจ้งความเอง
อือฮึ คือนายกไม่ได้เป็นคนดูแต่เขามีคณะทำงานมาดูเขาเห็นว่าอันนี้มันหยาบคายเขาก็เลยมาแจ้งความ
ใช่ ครับ ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเปรียบเทียบปรับข้อหาดูหมิ่นด้วยการโฆษณาไป 2,000 บาท
ค่ะ
ส่วนบุคคลที่เข้าข่ายความผิดเนี่ยยังคงมีอีกเป็นจำนวนมากที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ถือเป็นความผิดเช่นสร้างข่าวปลอมหรือว่าปลุกระดมใช้ถ้อยคำหยาบคาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อกฎหมายระบุไว้ชัดเจนการกล่าวใดๆกล่าวพาดพิงเกิดความเสียหายผู้หนึ่งผู้ใดเป็นองค์ประกอบความผิดเป็นความผิดฐานดูหมิ่นดูหมิ่นซึ่งหน้าหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือว่าผิดตามพรบคอมทั้งหมดทั้งมวลต้องดูองค์ประกอบ หรือว่าข้อกฎหมายข้อเท็จจริงมีไม่บิดเบือนไม่ได้ดำเนินการเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตำรวจทำอย่างตรงไปตรงมาการแสดงความคิดเห็นทางโซเชียลมีเดียเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแต่การแสดงความคิดเห็นต้องไม่กระทบสิทธิ์ของคนอื่นที่เขาก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ความผิดแยกเป็น2ส่วนถ้าไปพาดพิงบุคคลใดเป็นความผิดส่วนตัวเป็นเรื่องผู้เสียหายนั้นแต่ถ้าพิจารณาข้อเท็จจริงแล้วเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเจ้าที่บ้านเมืองก็ดำเนินการเอาผิดได้ทันทีเช่นกรณีปลุกระดม
อืม
เช่นกรณีเผยแพร่ fake news อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
แล้วถ้าไปดู TWITTER ของน้องเนี่ยมีน้องมีการตั้งคำถามกับเรื่องวัคซีนที่ฉีดมาเนี่ยว่าใช้น้ำเปล่าด้วยหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะคะก็ไปดูน้องฉีดวัคซีนแล้วนะฉีดชิโนฟาร์ม
ครับ ครับ
คือตอนแรกแบบเอ๊ะน้องยังเด็กอ๋อคืออายุเกิน18ปี19 ปี
ครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องดูในอีกมุมหนึ่งด้วยนะอย่างที่เราเน้นย้ำตลอดการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองทำได้
อืม อืม ค่ะ ต้องแยกกันอย่างนี้นะคะคดีของมิลลิเนี่ยมันคือเรื่องการหมิ่นประมาท
ใช่
แต่กรณี call out อันนี้ดิฉันยืนยันว่าถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ไม่ต้องดาราก็ได้เราทุกคนทำได้หมด
และโดยส่วนตัวผมก็ไม่เห็นด้วยกับการออกไปเคลื่อนไหวของคุณสนธิยาสวัสดีนะ อะไร
ว่าไงบ้างว่าไงคือเมื่อวานนี้เสร็จแล้วปุ๊บแกไปออกรายการโหนกระแสเพราะว่าแกบอกเลยเนี่ยแกไปยื่นให้เราตรวจสอบบัญชีการตรวจสอบภาษีอะคุณตรวจสอบภาษีกับดาราเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่นะแต่ถ้าเกิดใครเสียภาษีถูกต้องก็ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้คุณสนธิยาแกไปยื่นก็มีทั้งคุณยาย่าคุณหมากคุณอะไรที่เขาออกมา call out ว่าอยากให้
ครับ
mRNA เป็นวัคซีนหลัก
ทำไปเถอะทำได้อย่างนั้นน่ะแล้วการเคลื่อนไหวคุณสนธิยาเนี่ย มันเป็นกระแสตีกลับด้วยนะ
ถูก
พาไปอ่านข่าวปนคนคนปนข่าวครับสนธิยาไล่เอาเรื่องนักร้องดาราที่ออกมา call out ด่ารัฐบาลไล่นายก
อืม
แม้ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่ก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายชุดศิระ
ค่ะ
และเป็นเด็กในทีมงานหัวหน้าโบ้ก็คือแรมโบ้อีสานนะที่ตอนนี้ก็เป็นคณะทำงานท่านนายกอยู่เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือข่าวปนคนบอกว่ามันขว้างงูไม่พ้นคอมันปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ผมไม่มีเวลาอ่านคุณผู้ชมไปอ่านเองละกันแต่โดยสรุปครับเป็นคนบอกว่า
แรมโบ้อีสานอืม สนุกมาก ค่ะ
แบบนี้ไม่รู้จะเข้าทำนองว่า ถ้ามีลูกน้องที่โง่และขยันให้ตัดหัวทิ้งเพราะจะทำให้เสียงานใหญ่นำความเดือดร้อนมาให้จริงหรือไม่ ก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกัน
ครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะบนคนเคยพูดถึงเรื่องของที่คุณสนธิยานไปยื่นเรื่องของคุณพิมรี่พาย ก็แล้วแต่คือถ้าคิดว่ายื่นแล้วดีคุณสนธิยานก็ทำไป แต่ถ้าเกิดยื่นแล้วกระแสมันตีกลับแบบนี้คุณสนธิยานยังจะทำก็แล้วแต่คุณสนธิยาสวัสดีก็จะได้สวัสดีกันจริงๆนะคะ
ครับอ่ะไปดูคอมเมนต์ใน Facebook สั้นๆกันสักนิดหนึ่งก่อนพักเบรกนะครับก็ทักทายคุณผู้ชมที่ส่งข้อความเข้ามานะ
เยอะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ค่ะ
หลายท่านก็วิพากษ์วิจารณ์กรณีคุณณวัฒน์เข้ามา
วันนี้เราฟังคุณสนธิ
คุณอรชรพูดว่ามีการนัดฉีดเข็ม3แล้วผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครอะไรอย่างไรนะครับ
ฮะ ที่ไหนยังไงคะ ถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์นี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ไม่ใช่อ้างว่าเป็นทหารและครอบครัวผมว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนแล้วนะครับเพราะว่ายังไม่มีกรณีแบบนี้นะ
อ่าฮะ
มีเฉพาะกรณีบุคลากรทางการแพทย์นะใช่
อือฮึอือฮึ
ถ้าฉีดแอสตราได้เลยถ้าไฟเซอร์รอก่อนเพราะมาวันที่29นะครับอันนี้ข้อมูลน่าจะคลาดเคลื่อนนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
หลายคนก็พูดถึงเรื่องของการไปฉีดวัคซีนบอกฉีดฉีดไปเถอะเพราะว่า ช่วยลดการป่วยหนักได้จริงนะครับ
ค่ะคุณได้บอกคุณโก้พูดแทนไปหมดแล้ว
ดีหรือไม่ดี <laughs> ครับ
เวลาฟ้องให้ถูกคนนะคะ
ครับครับ
<laughs> อ่ะแซวกันเล่นนะคะ
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวนะ
คุณเอ็ดก็บอกรักษาจนหายขอบคุณสักคำไม่เคยได้ยินเอ๊ะหมายถึงใคร
คือหลายคนบอกว่าเบื่อข่าวนี้แต่ว่ามันก็เป็นกระแสในโซเชียล
เราก็เล่นน้อยแล้วนะแต่
มันเป็นอัน
ก็ต้องให้พื้นที่คุณหมอเราก็ให้พื้นที่คุณหมอชี้แจงอ่ะเอาตรง
ถูก เรื่องที่แกพูดแล้วมีประโยชน์มีไหมคุณณวัฒน์ก็มีถ้าตัดเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรออกไปนะแต่ตอนนี้คือแบบมันไม่ใช่แล้วนะคะ
ๆมีครับ เนาะ
คุณ
คุณพดุงเกียรติพูดดี
ไหนอะ
ติ่งลุงสามกีบพอกัน คือสุดโต่งสองฝ่ายยังไงก็น่าปวดหัวนะครับ
ถูกเพราะว่า Echo Chamber คนละที่กันใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะ
เนาะ ครับ
LLF คือ Love Like Share ดิฉันอ่านได้ประโยคหลังๆนะคะ
ครับ
คุณสุมิตราบอกว่าเห็นด้วยค่ะการแสดงออกทางความคิดเห็นทำได้แต่ต้องใช้คำสุภาพนะคะ
เนาะ ว่ากันแล้วกันครับขอบคุณทุกความเห็นที่ส่งเข้ามานะครับ
คืออย่างนี้อธิบายก่อนไอ้เรื่องว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเขาหมิ่นประมาทเราหรือเปล่าเนี่ยให้ลองกลับกันว่าเอาประโยคที่เป็นปัญหาที่นำไปสู่การแจ้งความเนี่ยกลับมาว่าถ้าเกิดมีคนมาใช้คำนี้กับเราเนี่ยเรารับได้ไหมมันเป็นความจริงหรือเปล่าใจเขาใจเราใช้คำนี้ก็แล้วกันเรายังคงสนับสนุนนะคะว่าต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นกลางก็ได้ค่ะดิฉันพูดเลยนะคนอื่นบอกมันจะมีคนกลางๆไม่หรอกค่ะมีคนที่แบบไม่ได้เป็นกลางแต่เขาก็จะไม่ไปด้อยค่าไม่ไป
ครับ
เกลี้ยกล่อมใส่คนที่มีความเห็นต่างกัน
ครับ
นั่นจึงเป็นสังคมที่เราอยู่ด้วยกันได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถ้าคุณคิดว่าคนเห็นต่างไม่ใช่พวกเราต้องเอาทัวร์ไปลงต้องห้ำหั่นกันให้ถึงที่สุดวันนั้นเดือดร้อนค่ะเราเคยอยู่กันได้นี่คะคนนึงคิดอย่างนึงคนนึงคิดอีกอย่างนึงถ้ามันจะคุยกันแล้วมีปัญหาก็คุยเรื่องอื่นกันไป
คือพวกเราอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองมาเป็น10 ปีนะเอาจริงๆ คือสุดท้ายแล้วมันก็เราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมอะว่าอย่างนั้นเถอะ
ถูก แล้วเรามองทุกเรื่องด้วยความเข้าใจมากขึ้นด้วยซ้ำไปเมื่อวานยังคุยกับคุณโก้แล้วดิฉันก็โพสต์ใน Facebook ด้วยเรื่องการ call out ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้ call out กันไม่ใช่เฉพาะไอ้เรื่องรัฐบาลเรื่องนักการเมืองเป็นปกติมากเลยแต่การจะหวังให้ดารานักร้องคนดังไป call out ถึงนายทุนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย
ลืมพูดเรื่องนี้เลย
เดี๋ยวขอพูดก่อนนึกไปก่อนนะ การใช้ดารานักร้องหรือใครก็ตามไป call out ถึงนายทุนที่เป็นประเด็นเนี้ยนะคะบอกเลยว่ายากเพราะว่านักการเมืองมาแล้วก็ไปนายทุนยังคงอยู่ยังยืนยงอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเคยรณรงค์กันยังไงเรารณรงค์หนักกว่านี้แล้วเราทำกันมาเป็นปีๆถูกไหมคุณสุดท้ายทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นอีหรอบเดิมเป็นกลุ่มเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคาดหวังให้เขาไปรณรงค์เรื่องของนายทุนอะไรต่างๆแบบนี้แต่ถ้าเรื่องไหนที่แบบคิดว่า
ครับ
call out แล้วเป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ทำได้ทำเลย
อย่าไปด้อยค่าอย่าไปเผยแพร่ fake news เมื่อวานนี้มีกระแสหลายคนที่เขาติดตามสื่อมวลชนจีนเนี่ยกลายเป็นประเด็นแล้วนะ
ใช่ใช่
ดาราหลายคนที่ไป call out เนี่ยก็เลยมีความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียจีน
ค่ะ
ที่หลายคนใช้คำว่า call out
ค่ะ
นำไปสู่ shut up แล้วก็
ค่ะ
cancel
ค่ะ
คือกระแสชาวเน็ตชาวจีนเองเอาบทวิพากษ์วิจารณ์ของดาราไทยที่ call out เนี่ย ไปเผยแพร่ส่งต่อกันแล้วเขาเห็นว่ามันเป็นการไปด้อยค่าวัคซีนที่เขาฉีดกันทั้งประเทศและคุมโรคอยู่
ค่ะ
เขาก็เลยมีกระแสแบนดาราไทยหลายคนที่ call out แต่ตัวเองก็ไปขายผลงานอยู่ที่เมืองจีนเนี่ย
ค่ะ
ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรด้วยครับ
ที่สำคัญคือวัคซีนอย่างเดียวเนี่ยเอาอยู่ส่วนหนึ่งแต่ที่เหลือคือมันมีมาตรการอื่นๆมาคุมด้วย
วินัยของแต่ละคนนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากจบเรื่องนี้ไปในอนาคตเนี่ยดิฉันว่าหลายคนก็พอจะมองภาพออกนะ
ครับ ก็จะพอฝุ่นหายตลบก็จะมีสติในการมองสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะ
ตอนนี้มันอาจจะมัวอาจจะอะไรแบบแต่เขาคือเราเข้าใจได้นะคุณโก้คืออารมณ์คนนะตอนนี้ไงใช่ไหม
เนาะ อ่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูคดีความต่างๆกันนะคะสักครู่ค่ะ
ครับ